ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมช่องท่าเรือstation แล้วก็สถานีรถไฟท่าเรือเช่นเคยแล้วก็ วันนี้ผมทำ665มานะครับผมนี่ครับ จราจรอยู่ที่สถานีรถไฟลพบุรีนะครับผมก็ นี่นะครับผม ครับน้ำมันนะครับผม นี่นะครับเราก็ต้องเปิดตรวจดูนะครับ หมายเลข QY 5223นะครับผม นี่ครับเป็นคอนเทนเนอร์65นะครับผม ปลายทางบ้านใหม่นะครับ แต่หัวรถจักรจะไปจอดไว้ที่สถานีพิษณุโลกนะครับผม นี่นะครับ คอนเทนเนอร์ประมาณ นี่นะครับประมาณ9บทคนะครับผมรวม ไม่รวมบชสนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม นี่นะครับต้นตาลนะครับผมไอ้ต้นตาลต้นนี้นะครับ อยู่คู่สถานีรถไฟลพบุรีมานานมากเลยนะครับผม ครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ